สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับทุกคนโปเต้กอดซ่านะทุกคนก็วันนี้เราจะมาคลิป Tower Defense Night สามนะทุกคนก็มีผมกับพี่นีออนสองคนนะทุกคนก็เซตที่เราจะเอาไปก็จะมีอ่า โอเคเดี๋ยวค่อยไปดูในคลิปละกันฮ่าฮ่า โอ้ยโดนแกล้งมาอีกแล้วเวลก็น้อยของดีๆไม่มีจะทำยังไงดีเนี่ย
เฮ้ยไอ้หนูโดนแกล้งมาอีกเหรอนายน่ะก็แข็งแกร่งขึ้นได้นะ นี่สิ Theptrue Store มีบริการเติม Robux ทั้งแบบ วี ไอ พี Server และแบบ ไอ ดี Pass บริการกดผลปีศาจและ game pass ในแบบ Blox Fruits และบริการกดเพชร All Star ร้านดีๆแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วเนอะ โอ้ยเปิด
โอเคก็ตอนนี้มาอยู่ในเกมเทียบร้อยนะทุกคนแล้วก็อ่าวันนี้มีพี่นีออนนะก็ฝากไปติดตามช่องพี่นีออนนะทุกคนใครที่แบบอยากดูช่องเขานะทำเกี่ยวกับแกนพีนะทุกคน จี พี โอ เงี้ยส่วนผมก็ทำแบบทั่วไปไงทั้งสาวคอมโบนั้นไม่ได้ทำนะช่วงนี้ทำแต่เกมอื่นๆแบบเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยเรื่อยๆอ่ะหาเกมทำเรื่อยๆโอเคก็เปิดมาผมจะวางเป็นอ่าเป็น hunter นะลืมไหมดีไหมพี่นอน hunter swarmer ดีวะ
ตัววอร์เมอร์ดิ
ได้ได้ได้จัดไปน้อง
ไอ้น้อง
นะฮะ อัปเกรด โอเคเอ้ยได้อยู่เดี๋ยวผมปรับ swarmer ให้มันตีเป็น strongest เลยแล้วกัน มันจะคุ้มมากๆสวยได้อยู่
มาตัวใหม่เลยนะคะ
อ่าฮะ พี่นอนเดี๋ยวผมวาง hunter นะ
แต่แต่ที่วาง เอ ที คิว Banner ให้
อ่าฮะหน่อยนี่พี่นอนเอาไอ้นี่มาวะเนี่ย Accelerator มาวะเนี่ย
ไม่
หรือ minigun คุ้มกว่าเพื่อนน่าจะเอามาปล่อยไปเถอะ เดี๋ยวพี่แบกเองไงน้อง hunter เห็นเขาบอก โอ พี อ่ะไม่รู้ว่า โอ พี จริงเปล่าเลยลองเอามา
ก็ดีอยู่
อีเวนต์เนี้ย โอ พี เห็นเขาบอกเนี่ยก็เลยลองเอามา ผมปรับเป็นตี strongest เหมือนเดิมแล้ว
มา เรนเจอร์ โอ พี กว่า
เออได้อยู่ จริงฟาเลเจอร์อะโกงอยู่มันมันทำให้หมาป่าในอีเวนต์มันเดินไม่ได้เลย ถือว่า โอ พี อยู่พอตัว อืมดีอยู่ดีอยู่ ได้อยู่ เออมันต้องแบบนี้ดีทีม ทีมดีครับพี่น้องหวังว่าจะรอดนะ จะรอดเออสวยแล้วก็ ผมอัพเป็น อ่า Swarmer ให้มันสักเวลสี่ก่อนแล้วกัน มันจะโกงมาก แต่ Swarmer มันตีบอสไม่ดีอะพี่ เดี๋ยว late game ค่อยขายเนาะ ต้นเกมวางไว้ก่อน ทำไมรู้สึกว่าอัพอันนี้น่าจะคุ้มกว่าอัพ hunter น่าจะคุ้มกว่าเยอะเลย พี่นอนแย่ละจะทำยังไงดี เดี๋ยวผมต้องอัพให้มันตีตัวผีได้นะมันจะไม่ทันละ เรียบร้อยครับพี่นอนเราแพ้ wave นี้กันแน่ๆพี่นอนทีมโง่ไม่นะพี่นอน
ไอดีมันไม่มีคนวาง minigun
พี่นอน พี่นอนได้เอาเครื่องบินมาปะเนี่ย
ไม่ ไม่ได้แพ้แล้ววางเลยนะ
ถามอะไรหน่อยได้ไหม อ่าเราควรมี Toxic Gunner นะ อ่าฮะพี่นอน
อะไร
ไม่มีอะไร
ไอ้ก็แพ้อยู่แล้ว
อ่าแป๊บนึงนะ เพื่อนวางตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อเพื่อนคนนี้โซวางไปกินทองส่วน คนที่แต่งตัวเป็นซีโร่ทูก็วางอะไรวะเนี่ย ซีโร่ทูไม่มีหน้าใช่ปะมันมีนะแต่มันมันมองแทบไม่เห็นอะ ไม่คนดูถ้าอยากชนะอ่าด่านนี้เนาะก็ ไปหา hunter มาเนาะแนะนำให้มี hunter อยู่เนาะ hunter มันต้องใช้ตังค์ซื้อใช่ป่ะพี่นอนหรือว่าตัวอีเวนต์
อ่า hunter ใช้ตังค์ซื้อ
โอเค hunter ใช้ตังค์ซื้อโอเคผมแนะนำให้ทุกคนไปหา hunter ถ้าสมมติว่าทุกคนมีฟาเกล skin ทองก็เอามาก็ได้มันจะบวกความใจเกเรไว้พี่นอนร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ไม่แต่ แต่ว่าถ้าถ้าใครมี Executioner ก็หยิบมาตัวคนตึง
ใช่ใช่ใช่อ่าแต่ว่ามันต้องมีตัวเฮลิคอปเตอร์นะทุกคนแต่อันนี้ผมไม่จำเป็นเพราะว่าพี่น้องเขามีตัวอีเวนต์แล้วเนาะผมยังไม่ได้มาเล่นเลยโอเคก็เอ่อ ส่วนอันเนี้ยไอ้ mortar เนี่ยเคลียร์ตัวผีแดคูล่าได้เนาะพอเรามันตายแล้วมันจะกลายเป็นค้างคาวเนาะไอตัวผีที่มันแบบมันพูดอะไรเหมือน demon ค้างคาวอะไรเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นแบบเมื่อกี้ โอเคเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวผมอัพ hunter แป๊บ อัพ hunter ให้ตันเลยแล้วกันมันจะแรงแรง นี่ hunter ผมมันแรงแล้วพี่นอนแรงแบบลากหัวคมๆแล้วพี่นอนเดี๋ยวจะเก็บตังค์ซื้อ minigun นะคือถ้าหนูว่าไม่ไหวจริงก็ดองเก็บซื้อ minigun สักคนหนึ่งก็ได้ทุกคน ผมแนะนำเด้อ พี่นอน Accelerator ไม่มีหรอ
มีแต่ไม่อยากวาง
อ่าฮ่าให้ เพื่ออะไรครับเนี่ย พี่นอนควรอัพ before ให้ตันดีไหม
ไม่ควรไม่ควร
ใช่ไหมผมก็คิดเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวผมจะอัพไอ้ hunter ให้ตันอีกตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยววาง minigun ละ เฮ้ยมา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  พี่นอนผมไม่ได้เอา Sledger มานะ พี่นอนมา
ไม่เอา
พี่นอนบอก
ไม่พี่จะอัพ Executioner อย่างเดียว
อ่าฮายพี่นอนเราจะตายกันทั้งหมดไม่นะพี่นอน I am good มาแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก
I am good มา ได้อยู่ได้อยู่ช่วงนี้ช่วงตึงครับพี่น้องช่วงนี้ช่วงตึงเชิงตึง แล้วก็อัปเกรดอัปเกรดอันนี้ผมขออนุญาตขอโทษคนดูทุกคนที่แบบไม่ได้เปิดเสียงเกมนะทุกคนอาจจะไม่ชอบที่ผมไม่ได้เปิดเสียงเกมแต่กลัวเพลงมันติดลิขสิทธิ์เนาะเพลงในดีเจตัวเนี้ย skin เนี่ย โอเคเดี๋ยวอัปเกรดก่อน อัพดีเจเอากูอัพอยู่เพื่อนเฮ้ยมึงใจเย็นดิเฮ้ย อ่า โอเคอัพได้ละ โอเคทุกคนก็ตอนนี้จะถึงด่านบอสเรียบร้อยทุกคนก็ผมจะรีบวาง minigun แล้วอัพตันเนาะส่วนเพื่อนก็มีคนวาง turret ถือว่าดีอยู่นะทุกคนเกมนี้ถือว่าดีอยู่คือมันมีคนคอยวาง turret แต่เพื่อนอ่ะไม่ควรวาง turret ตรงนี้ใช่ไหมพี่นอน ทำไมเพื่อนไม่วาง turret ตรงที่เรา buff งงงงกับเพื่อนถ้ามัน buff ถึงนะมัน buff ถึงแต่อ๋อมันลดราคาอ๋อโอเคโอเคโอเค อาจจะต้องรอโอเคเดี๋ยวอัพ minigun ให้ตันจะได้สู้ไหวไม่นั้นไม่ไหว อ่า เอ้ยสวยเพื่อนวาง turret อีกแล้วเอ้ยดีอยู่ตอนนี้ทีมเป็นงานครับทุกคนทีมเป็นงาน เดี๋ยวผมจะเน้นอ่า minigun รัวๆเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็ลอง minigun ตัวต่อไปมาฟักทองยิงฟักทองอ่ะทุกคนก็ดูเอาแล้วกัน เนี่ยทุกคนบอสออกมาแล้วทุกคนบอสออกมาแล้วปล่อยพลังนี่ ยิง solar beam ออกมาโดน commander ด้วยนะ พี่น้อง commander กด buff ไม่ได้ใช่ไหมถ้าโดนไอ้ solar beam เลยเนี่ยนะ มันมันคือดาวตกในไอ้นี่เวเทอร์เรีย
ไม่ได้
อ่าอัพอัพ minigun อัพ minigun นี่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  ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเหมือนจะรอดแต่ก็ไม่น่ารอดมั้ง ไอ้ทุกคนเราต้องรอดให้ได้เว้ยทุกคนเราอย่าคิดวันนี้ความพยายามอยู่ที่ไหนอ่ะความอะไรอยู่ที่นั่น <laughs> อ่า สวยอัปเกรดอัปเกรดเออมันต้องแบบนี้ดิทีมทีมดีมีคุณภาพเพราะทีมเวิร์ก ทีมนี้ดีที่สุดแล้ว ประเด็นคือจะรอดไหมเนี่ยไม่น่าไม่น่าเหลือไม่เหลือมากกว่าพี่นอนอัพพี่นอน buff หน่อยสวยสวย เออมันต้องแบบนี้ จะไหวป่าวะเนี่ยพี่นอน
ไม่ไหว
ใช่ผมก็คิดว่าไม่ไหว หรือเปล่าวะไม่แน่ไม่แน่ อาจจะไหวพี่นอน ตัวไหนยิงไม่ถึงเพื่อนเขาขายด้วยเด้อ ยิงถึงหมดทุกตัวนี่ว่ะ พี่นอนรีบวาง accelerator ให้เยอะกว่านี้ด่วนเลย
ไม่มันต้องอัปเต็มมันถึงจะโหด
หรอ
เออ
เรียบร้อยพี่นอนเราจะแพ้ตรงนี้แหละ ไม่ไหวว่ะมันคือมันแบบเลือดเยอะเกินอ่ะไม่ไหวจริง พี่นอนบัฟหน่อยสวย สวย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 จะรอดปะวะเนี่ย ขอร้องขอร้องขอร้องไม่อยากแพ้ไม่อยากแพ้ เล่นมาตั้งนานแล้วขอร้องครับ มาเถอะมาเถอะมาเถอะอยากเจอมาเจอบอสไม่ได้ตึงบอสไม่ตึงไม่ได้ตึงเลยบอกเลยไม่ได้ตึงมันจะเราจะแพ้อยู่เอ้ยชนะชนะ อ๋อก็คนดูครับฟังนะครับถ้าสมมติว่าเราไม่ชนะอ่า ไม่ได้การแล้ว หายแล้วขอโทษครับคนดูเมื่อกี้ผมพูดผิด แพ้แล้วไม่นะไอ้ถ้าถ้าตาเนี้ยผมผมแบบไอ้ ไม่เอาดีกว่า
ชนะหน้าป้อมหน้าป้อมหน้าป้อมพอแล้ว
ไม่ เอ้า ทุกคนครับก็เมื่อกี้ผมก็จะบอกว่าถ้าผมไม่ชนะเดี๋ยวผมไปกินหญ้าโชว์ก็
ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน
เฮ้ยถ้าไม่ชนะเดี๋ยวไปกินหญ้าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เอ้ยเอ้ยเออใช่ถูกแล้วถูกแล้วโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับพวกเราสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe ให้ผมนะทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องพี่นีออนด้วยนะทุกคนชื่อแบ็กกี้เดอะมังกี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ตรงนี้แล้วกันโอเคทุกคนเจอกันในสี่ทุกคน